พึงทราบวินิจฉัยในสองบทนี้ว่า จัตตาริจักกานิ ดังนี้ต่อไป ธรรมดาว่า จักรมีห้าอย่าง คือจักรคือไม้หนึ่ง จักรคือแก้วหนึ่ง จักรคือธรรมหนึ่ง จักรคืออิริยาบถหนึ่ง จักรคือสมบัติหนึ่ง บรรดาจักรเหล่านั้น จักรนี้คือ นะ นายช่างรถผู้สหาย ก็ล้อนี้สำเร็จแล้วโดย6 เดือน ย่อน6 ราตรี ชื่อว่าจักรคือไม้ จักรนี้คือ บุคคลให้เป็นไปตามจักร อันบิดาให้เป็นไปทั่วแล้ว ชื่อว่าจักรคือแก้ว จักรนี้คือ จักรอันเราให้เป็นไปทั่วแล้ว ชื่อว่าจักรคือธรรม จักรนี้คืออวัยวะ อันมีจักรสี่ มีทวารเก้า ชื่อว่าจักรคืออิริยาบถ จักรนี้คือ ภิกษุทั้งหลาย จักรสี่ย่อมเป็นไปทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยจักรสี่เหล่าใด จักรสี่เหล่านี้ชื่อว่าจักรคือสมบัติ จักรคือสมบัตินั้นนั่นแหละ ท่านประสงค์เอาแม้ในที่นี้ บทว่าปฏิรูปะเทสวาโส ความว่า บริษัทสี่ย่อมปรากฏในที่ใด การอยู่ในประเทศอันสมควรเห็นป่านนั้นในที่นั้น บทว่า สัปปุริสูปนิสโย ความว่าการพึ่ง คือการเสพ การคบ ได้แก่การเข้าไปนั่งใกล้ สัตบุรุษทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น บทว่า อติตะสัมมาปณิธิ ความว่าการตั้งตนไว้ชอบ ก็ทว่าบุคคลเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยโทษทั้งหลาย มีความเป็นผู้ไม่มีศรัทธาเป็นต้น ในกาลก่อน การละซึ่งโทษมีความเป็นผู้ไม่มีศรัทธาเป็นต้นเหล่านั้นแล้ว ดำรงอยู่ในคุณมีศรัทธาเป็นต้น สองบทว่า ปุพเพจะกตปุญญตา ความว่า ความเป็นผู้มีกุศลอันตนสั่งสมไว้แล้วในกาลก่อน คุณชาติคือความเป็นผู้มีกุศลอันตนสั่งสมไว้แล้วในกาลก่อนนี้นั่นแหละ เป็นประมาณในที่นี้ จริงอยู่ กุศลกรรมย่อมเป็นกรรมอันบุรุษกระทำด้วยญาณสัมปยุตจิตใด ญาณสัมปยุตตจิตนั้นนั่นแหละ อันเป็นกุศล ย่อมนำบุรุษนั้นไปในประเทศอันสมควร คือให้คบสัตบุรุษทั้งหลาย อันหนึ่ง บุคคลนั้นนั่นแหละชื่อว่าตั้งตนไว้โดยชอบแล้ว โลกิยะที่หนึ่งเที่ยวท่านกล่าวไว้ในอาหารสี่ ส่วนที่เหลือท่านกล่าวไว้ในสังคีติสูตร ว่าเจือด้วยโลกิยะและโลกุตระ ท่านกล่าว โลกิยะทั้งหลายเที่ยวไว้ในส่วนเบื้องต้นในที่นี้ บัณฑิตพึงทราบธรรมทั้งหลายมีกามโยคะ และกามวิสังโยคะเป็นต้น ด้วยสามารถแห่งอนาคามิมรรคเป็นต้น สัญญาและมนสิการ อันสหรคตด้วยกาม ย่อมกลุ่มรุมบุคคลผู้ได้ปฐมฌาน ในธรรมที่เป็นไปในส่วนข้างเสื่อมเป็นต้น สมาธิก็เป็น หานะภาคิยะ วงเล็บ เป็นไปในส่วนข้างเสื่อม วงเล็บปิด สติอันคล้อยตามสมาธินั้นย่อมตั้งมั่น สมาธิ จึงเป็นทิฏฐิภาคิยะ สัญญาและมนสิการอันสหรคตด้วยอวิตกย่อมปรากฏ สมาธิก็เป็นวิเศษภาคิยะ สัญญาและมนสิการอันสหรคตด้วยนิพพิทาย่อมปรากฏ สมาธิก็เป็นนิพเพธภาคิยะ อันวิราคะเข้าปรุงแล้ว เพราะเหตุนั้น บัณฑิตพึงยังสมบัติทั้งปวงให้พิสดาร แล้วทราบเนื้อความโดยนัยยะนี้ ส่วนในวิสุทธิมรรค ท่านกล่าววินิจฉัยกถาเนื้อความนั้นไว้แล้ว แม้ในวาระนี้ อภิญญาเป็นต้น ก็เป็นเหมือนกับคุณวิเศษอย่างหนึ่งหนึ่ง ก็มรรคท่านกล่าวไว้ในที่นี้ในอภิญญาบท กล่าวผลไว้ในบทที่ควรกระทำให้แจ้ง พึงทราบวินิจฉัยในปิติแผ่ไปเป็นต้นต่อไป ปิติเมื่อแผ่ไปย่อมเกิดขึ้นเพราะเหตุนั้น ปัญญาในฌานสองชื่อว่าปิติแผ่ไป สุขเมื่อแผ่ไปย่อมเกิดขึ้น เพราะเหตุนั้นปัญญาในฌานสามชื่อว่าสุขแผ่ไป ปัญญาเมื่อแผ่ไปสู่ใจของชนเหล่าอื่นบังเกิดขึ้นเพราะเหตุนั้น ปัญญาที่กำหนดรู้ใจ ชื่อว่าใจแผ่ไป ปัญญา บังเกิดขึ้นในแสงสว่างแผ่ไป เพราะเหตุนั้น ปัญญาในทิพยจักษุชื่อว่าแสงสว่างแผ่ไป ญาณเป็นเครื่องพิจารณาชื่อว่า นิมิตเป็นเครื่องพิจารณา สมจริงดังคำที่ท่านกล่าวไว้ดังนี้ว่า ปัญญาในฌานสองชื่อว่าปิติแผ่ไป ปัญญาในฌานสามชื่อว่าสุขแผ่ไป ปัญญาในจิตของผู้อื่น วงเล็บ รู้ใจของผู้อื่น วงเล็บปิด ชื่อว่าใจแผ่ไป ทิพยจักษุชื่อว่าแสงสว่างแผ่ไป ญาณเป็นเครื่องพิจารณาของท่านผู้ออกจากสมาธินั้นๆ ชื่อว่า นิมิตเป็นเครื่องพิจารณา บรรดาบทเหล่านั้น ปิติแผ่ไป สุขแผ่ไป เปรียบเหมือนเท้าทั้งสอง ใจแผ่ไป แสงสว่างแผ่ไป เปรียบเหมือนมือทั้งสอง ฌานอันเป็นบาทแห่งอภิญญา เปรียบเหมือนกายท่อนกลาง นิมิตเป็นเครื่องพิจารณา เปรียบเหมือนศีรษะ ท่านพระสารีบุตรเถระ แสดงสัมมาสมาธิอันประกอบด้วยองค์ห้า กระทำให้เป็นเหมือนบุรุษผู้สมบูรณ์ด้วยอวัยวะน้อยใหญ่ด้วยประการฉนี้ สมาธิในอรหัตผล ท่านประสงค์เอาในคำเป็นต้นว่าสมาธิ นี้เป็นสุขในปัจจุบันด้วยนั่นเทียว จริงอยู่ สมาธิในอรหัตผลนั้น ชื่อว่าสุขในปัจจุบัน เพราะเป็นสุขในขณะที่บรรลุแล้ว สมาธิต้นๆเป็นวิบากแห่งสุขต่อไป เพราะเป็นปัจจัยแห่งสุขในสมาธิหลังๆที่ชื่อว่าอริยะ เพราะความเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสทั้งหลาย ที่ชื่อว่านิรามิต เพราะความไม่มีแห่งอามิต คือกามอามิต คือวัตตะและอามิตคือโลก ที่ชื่อว่าไม่เสพคนชั่ว เพราะความเป็นผู้เสพมหาบุรุษทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ที่ชื่อว่าสัตบุรุษ เพราะอวัยวะสงบ เพราะอารมณ์สงบ และเพราะความกระวนกระวาย คือกิเลสทั้งปวงสงบ ที่ชื่อว่าประณีต เพราะอาจว่าไม่เดือดร้อน ที่ชื่อว่าได้ความสงบระงับ เพราะได้ความสงบระงับกิเลส หรือเพราะได้ซึ่งความเป็นคือสงบระงับกิเลส จริงอยู่ สองบทนี้คือ ปฏิปัสสัทธัง ปฏิปัสสัทธิ โดยเนื้อความก็เป็นอันเดียวกัน อีกอย่างหนึ่ง ชื่อว่าได้ความสงบระงับ เพราะความที่พระอรหันต์ผู้มีกิเลสสงบระงับได้แล้ว ที่ชื่อว่า บรรลุความเป็นธรรมเอกผุดขึ้น วงเล็บ การเข้าสมาธิที่มีจุดหมายเป็นหนึ่ง วงเล็บปิด เพราะบรรลุโดยเอโกทิภาวะ หรือเพราะบรรลุซึ่งเอโกทิภาวะ ชื่อว่าบรรลุเอโกทิภาวะ เพราะอันพระโยคาวจร ข่มปัจจนีธรรมห้ามกิเลส แล้วไม่บรรลุด้วยสัมปโยคจิต อันเป็นสสังขาร เหมือนสาสวะสมาธิอันมีคุณน้อยฉะนั้น และเพราะไม่ข่มสัมปโยคจิต อันเป็นสสังขารห้ามไว้ อันหนึ่ง พระโยคาวจรเมื่อเข้าสมาธินั้น หรือเมื่อออกจากสมาธินั้น ย่อมมีสติเข้าเทียว ย่อมมีสติออกเทียว เพราะความเป็นผู้ถึงความไพบูลย์แห่งสติ อีกอย่างหนึ่ง พระโยคาวจรชื่อว่า มีสติเข้า มีสติออก โดยสามารถแห่งการตามที่ตนกำหนดไว้ เพราะเหตุนั้นในที่นี้ เมื่อพระโยคาวจรพิจารณาอย่างนี้ว่า สมาธินี้มีสุขในปัจจุบัน และมีสุขเป็นวิบากต่อไป ดังนี้ อปรปัจจยญาณอันเป็นของเฉพาะตนนั่นเองย่อมเกิดขึ้น อปรปัจจยญาณนั้นเป็นองค์อย่างหนึ่ง แม้ในบทที่เหลือ ก็นัยยะนี้เหมือนกัน สมาธินี้ท่านเรียกว่าสัมมาสมาธิ ประกอบด้วยญาณห้า ด้วยปัจจเวกขณะญาณห้าเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ในวาระนี้ท่านกล่าวมรรคไว้ในบทที่เป็นส่วนแห่งคุณวิเศษ กล่าวผลไว้ในบทที่ควรกระทำให้แจ้ง คำที่เหลือเหมือนกับคำต้นนั่นแล คำทั้งปวงในหมวดหกมีเนื้อความชัดทั้งนั้น ก็ท่านกล่าวมรรคไว้ในที่นี้ ในบทว่าแทงตลอดได้ยาก คำที่เหลือเหมือนกับคำต้น หลายบทว่า สัมมปัญญายะ สุทิฏฐาโหนตะ ความว่า ย่อมเป็นผู้เห็นดีด้วยวิปัสสนาญาณโดยเหตุทั้งสอง บทว่ากามา คือวัตถุกามและกิเลสกาม กามแม้ทั้งสองเป็นสภาพอันพระโยคาวจรเห็นด้วยดี เหมือนหลุมถ่านเพลิง เพราะอาจว่ามีความเร่าร้อน บทว่า วิเวกะนินนัง ความว่า น้อมไปพระนิพพาน คำว่าโน้มไป เงื้อมไป นั่นเป็นไวยพจน์ของการน้อมไป บทว่า พยันตีภูตัง ความว่า ผู้มีที่สุดอันควรนำไปปราดแล้ว อธิบายว่าผู้มีตัณหาออกแล้ว ด้วยธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งอาสวะโดยประการทั้งปวง แต่ไหนอธิบายว่า ด้วยธรรมอันเป็นไปในภูมิสาม ในที่นี้ท่านกล่าวมรรคไว้ในบทที่ควรเจริญ คำที่เหลือเหมือนกับคำต้นนั่นแล สองบทว่า อาทิพรหมจาริกายะ ปัญญายะ ความว่าแห่งสมถะและวิปัสสนาปัญญา อย่างอ่อนในส่วนเบื้องต้น เพราะเป็นเบื้องต้นแห่งมรรคพรหมจรรย์ สงเคราะห์ด้วยไตรสิกขา อีกอย่างหนึ่ง แห่งปัญญาในสัมมาทิฏฐิ อันเป็นเบื้องต้นแห่งมรรคมีองค์แปด บทว่า ติปพัง คือมีกำลัง บทว่า หิโรตตัปปัง ได้แก่ หิริและโอตตัปปะ บทว่า เปมัง ได้แก่ ความรักอาศัยเรือน บทว่า คารโว ได้แก่ ความเป็นผู้มีจิตหนัก จริงอยู่ เมื่อบุคคลเข้าไปอาศัย บุคคลผู้ควรแก่การเคารพ กิเลสทั้งหลายย่อมไม่บังเกิดขึ้น เขาผู้นั้นย่อมได้โอวาทและคำพร่ำสอน เพราะเหตุนั้น การอาศัยบุคคลผู้นั้นอยู่ ย่อมเป็นปัจจัยแห่งการได้ปัญญา พึงทราบวินิจฉัยในอักขณะต่อไป เพราะเหตุที่พวกเปรตถึงอาวาหะ ถึงวิวาหะกับพวกอสูร ฉะนั้น อสุรกายบัณฑิตพึงทราบว่า ท่านถือเอาด้วยเปติวิสัยนั่นเอง วงเล็บ วิสัยแห่งเปรต วงเล็บปิด พึงทราบวินิจฉัยในคำนี้ว่า อปิจฉัสสะต่อไป ความปรารถนาน้อยสี่อย่าง คือความปรารถนาน้อยในปัจจัยหนึ่ง ความปรารถนาน้อยในคุณธรรมเป็นเครื่องบรรลุหนึ่ง ความปรารถนาน้อยในปริยัติหนึ่ง ความปรารถนาน้อยในธุดงค์หนึ่ง บรรดาความปรารถนาน้อยเหล่านั้น บุคคลผู้ปรารถนาน้อยด้วยปัจจัย เมื่อเขาให้มากก็รับเอาแต่น้อย เมื่อเขาให้น้อยก็รับเอาน้อย หรือว่าไม่รับเอาเลย ย่อมเป็นผู้ไม่รับเอาโดยไม่เหลือไว้ บุคคลผู้ปรารถนาน้อยในคุณธรรมเป็นเครื่องบรรลุ ย่อมไม่ให้ชนเหล่าอื่นรู้คุณธรรมเป็นเครื่องบรรลุของตน เหมือนพระมัชฌันติกะเถระฉะนั้น บุคคลผู้ปรารถนาน้อยในปริยัติ แม้เป็นผู้ทรงพระไตรปิฎก ก็ไม่ปรารถนาที่จะให้คนอื่นรู้ว่าตนเป็นพหูสูต เหมือนพระสาเกตติสสะเถระฉะนั้น บุคคลผู้ปรารถนาน้อยในธุดงค์ ย่อมไม่ให้ชนเหล่าอื่นรู้ถึงการบริหารธุดงค์ เหมือนพระเชษฐกะเถระ ในพระเถระผู้พี่น้องชายกันสององค์ฉะนั้น ท่านกล่าวเรื่องไว้ในวิสุทธิมรรคแล้ว สองบทว่าอยังธัมโม ความว่า โลกุตตรธรรมเก้านี้ ย่อมสำเร็จแก่บุคคลผู้มีความปรารถนาน้อย เพราะซ่อนเร้นคุณที่มีอยู่อย่างนี้ และเพราะความเป็นผู้รู้จักประมาณในการรับ หาสำเร็จแก่บุคคลผู้อยากใหญ่ไม่ บัณฑิตพึงประกอบคำในที่ทั้งปวงด้วยประการฉนี้ บทว่า สันตุทัสสะ ความว่าผู้สันโดษ ด้วยความสันโดษสามอย่างในปัจจัยสี่ ปวิวิตสสะ ความว่า ผู้สงัดแล้วด้วยกายวิเวก จิตวิเวก และอุปธิวิเวก บรรดาวิเวกเหล่านั้น ความเป็นผู้บรรเทาการระคนด้วยหมู่ เป็นอยู่ผู้เดียว ด้วยสามารถแห่งอารภวัตถุแปด ชื่อว่ากายวิเวก ก็กรรมย่อมไม่สำเร็จด้วยเหตุสักว่าความเป็นอยู่ผู้เดียว เพราะเหตุนั้น พระโยคาวจร กระทำการบริกรรมกสิณแล้ว ยังสมาบัติแปดให้เกิด อันนี้ชื่อว่า จิตตวิเวก กรรมย่อมไม่สำเร็จด้วยเหตุสักว่าสมาบัติเท่านั้น เพราะเหตุนั้น พระโยคาวจรกระทำฌานให้เป็นบาท พิจารณาสังขารทั้งหลายแล้ว บรรลุอรหัตพร้อมทั้งปฏิสัมภิทาทั้งหลาย อันนี้ชื่อว่า อุปธิวิเวก ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ว่า กายวิเวกย่อมมีแก่บุคคลผู้มีกายอันตั้งอยู่ในความสงัด ผู้ยินดียิ่งแล้วในเนกขัมมะ จิตวิเวก ย่อมมีแก่บุคคลผู้มีจิตบริสุทธิ์ ผู้ถึงความผ่องแผ้วอย่างยิ่ง และอุปธิวิเวกย่อมมีแก่บุคคลผู้หมดอุปธิ ผู้ถึงความเป็นวิสังขาร ดังนี้ บทว่า สังคณิการามัสสะ ความว่า ผู้ยินดีอยู่ ด้วยการระคนด้วยหมู่ และด้วยการระคนด้วยกิเลส บทว่า อารัทธวิริยสะ ความว่า ผู้ปรารภความเพียร ด้วยสามารถแห่งความเพียรที่เป็นไปทางกายและเป็นไปทางจิต บทว่า อุปติสสะติสสะ ความว่า ผู้มีสติตั้งมั่นด้วยอำนาจแห่งสติปัฏฐานสี่ บทว่า สมาหิตัสสะ ความว่า ผู้มีจิตมีอารมณ์เลิศเป็นหนึ่ง บทว่า ปัญญวโต ความว่า ผู้มีปัญญา ด้วยกัมมัสสกตาปัญญา บทว่า นิปปะปัญจสะ ความว่า ผู้มีความเนิ่นช้า คือมานะ ตัณหาและทิฏฐิไปปราศแล้ว ท่านกล่าวมรรคไว้ในบทที่ควรเจริญในที่นี้ คำที่เหลือเหมือนกับคำต้นนั่นแหละ บทว่า ศีลวิสุทธิ ความว่า ปริสุทธิศีลสี่ สามารถที่จะให้สัตว์ถึงความหมดจดได้ บทว่า ปาริสุทธิปทานิยังคัง ความว่า องค์อันเป็นประธานแห่งภาวะความบริสุทธิ์ บทว่า จิตตวิสุทธิ ความว่า สมาบัติอันช่ำชอง8อย่าง เป็นประทัดฐานแห่งวิปัสสนา บทว่า ทิฏฐิวิสุทธิ ความว่า การเห็นนามรูปพร้อมทั้งปัจจัย บทว่า กังขาวิตรณวิสุทธิ ได้แก่ความรู้ในปัจจยาการ จริงอยู่ เมื่อบุคคลเห็นว่าธรรมทั้งหลายย่อมเป็นไปด้วยอำนาจแห่งปัจจัย แม้ในกาลทั้งสามนั่นเอง ดังนี้ย่อมข้ามความสงสัยเสียได้ บทว่า มัคคามัคคานะทัศนวิสุทธิ ได้แก่ ความรู้ว่า ทางไม่ใช่ทางอย่างนี้ว่า อุปกิเลสมีแสงสว่างเป็นต้น ไม่ใช่ทาง อุทยัพพยญาณอันดำเนินไปสู่วิถี เป็นหนทางบรรลุดังนี้